เอาละฮะท่านผู้ชมครับ มาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ โอ้โหเมนูในวันนี้นะครับ โอ้มีเกี๊ยวมีกระเทียมเจียวเหลืองๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับ แล้วดูท่าเต้นเชฟแบงค์สิฮะโอ้มันน่าเอาตีนไปหยุมปากมากเลยนะครับเนี่ยโอ้เมนูในวันนี้นะครับ ก็คือจีบกุ้งหมูเด้งนะครับ โอ้โหและที่ขาดไม่ได้นะก็คือกุ้งนะครับ กุ้งสดๆเลยนะครับ แล้วเชฟไปยืนตากแดดทำเก๊กหล่ออะไรตรงนั้นละฮะโอ้โหคนบ้าอะไรแก้ผ้าตากแดดฮะเนี่ย กุ้งนี่สดขาวมากเลยนะครับ นี่แหละครับมันจะวัตถุดิบไม่เยอะครับโอ้ยเมนูนี้ทำง่ายๆครับก็จะมีกุ้งสดนะครับ มีหมูสับนะฮะแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยนะครับ โอ้แล้วจากนั้นก็มันแป้งมันครับแล้วก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับรากผักชีกระเทียมนะฮะโอ้ทันแรกเลยครับรากผักชีกระเทียมครับเอาไปลงในครกแล้วก็ตำโขกๆเลยนะครับอืมตำให้มันแหลกนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้ แต่ไม่ต้องแก้ผ้าทำเหมือนเชฟแบงก์ก็ได้นะฮะอืมดูสิครับผมโอ้ยตำไปแรงๆเลยฮะเชฟโอ้น่าจะแหลกแล้วครับ จากนั้นก็นำเอามาใส่กับหมูสับนะฮะอืมดูสิครับโอ้ยหมูนี่แดงอมชมพูมากเลยนะครับนายโอ้โห จากนั้นครับก็คลุกเคล้าแล้วครับเอามือนี่แหละครับเพิ่งจับหำเยี่ยวมาหมาดๆนะฮะปรุงเข้าไปครับเพื่อความนัวครับจากนั้นก็พริกไทยครับโอ้โหลมก็แรงเหลือเกินนะฮะพริกไทยแม่งลอยออกข้างนอกหมดแล้วครับโอ้โหดูสิครับ จากนั้นก็ซอสหอยนะครับโอ้ยซอสหอยนี่เป็นหอยนางรมหรือหอยอะไรก็ได้นะฮะจากนั้นก็ซีอิ๊วขาวครับปรุงตามใจชอบเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหแล้วก็น้ำตาลครับแต่กางเกงเชฟแบงค์นี่ตั้งแต่ทำคลิปมานะครับตัวแรกเลยครับสีนี่ซีดไปเลยนะครับโอ้โห ทนทานจริงๆครับกางเกงตัวนี้ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับเอามือนะครับที่เพิ่งจับหำเยี่ยวมานะฮะก็คลุกเคล้าแล้วครับให้เพื่อความนัวนะฮะโอ้โหจากนะครับน่าจะเสร็จแล้วครับทางด้านหมูฮะทางนี้จังหวะนี้ครับเขามาหั่นผักแล้วครับน่าจะเป็นผักหอมกับผักชีนะฮะโอ้โหดูสิครับดูสิครับการหั่นของเขาครับไม่ธรรมดานะฮะเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหก็หั่นมันจะบ้านเขาเลยครับอ่ะใส่ลงไปครับโอ้เอาผักลงไปเกือบกับหมูด้วยนะครับโอ้โห ดูสิครับซูมเข้าไปใกล้ๆดูครับนี่แหละครับเราก็จะได้หมูนะครับหมูที่เด้งนะฮะโอ้ยจากนั้นนะครับผมก็นำกุ้งนะครับมาทำอะไรครับเชฟอ๋อมาตัดครับตัดทำไมครับตัดทำไมไม่รู้ฮะ โอ้โหเอาใหม่ครับเชฟอ๋อนี่คืออะไรครับอ๋อผ่าให้มันผ่าให้มันน่าจะยืดยืดออกมายาวๆได้นะฮะโอ้โห ดูสิครับ วันนี้ครับมาแบบนิ่มๆครับมาแบบนุ่มนวลนะท่านผู้ชมครับโอ้โหขอให้ทุกคนยังอยู่กับพวกเราต่อไปนะครับเราจะทำเมนูรังสรรค์เมนูมาเรื่อยๆแล้วกันนะฮะโอ้โหตราบใดที่ยังหำแปดอยู่นะฮะเราก็ยังไม่หยุดทำคลิปนะครับผมโอ้โหแล้วดูสิครับจากนั้นครับเอาหมูนะครับที่หมักนะครับมาห่อเกี๊ยวมาทาเกี๊ยวนะครับแล้วก็เอากุ้งนะครับโอ้ยไว้ไปวางครับโอ้แล้วก็เอาน้ำอมฤตนะฮะ วางเข้าไปนะฮะเพื่อให้เกี๊ยวนะครับอยู่ตัวนะครับแล้วก็ม้วนเลยครับม้วนม้วนม้วนไปเลยครับคราวนี้โอ้โห ดนตรีก็เล้าใจเหลือเกินนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับห่อได้สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหเชฟแบงค์ครับคนหาอะไรครับห่อเกี๊ยวอย่างสวยเลยครับโอ้โหนี่แหละครับห่อเสร็จแล้วก็เลี้ยงกันอย่างนี้นะครับโอ้โหเมนูนี้นะผมบอกเลยครับน้องๆหนูๆที่อยากทำอาหารนะครับโอ้ลองฝึกทำกันได้เลยนะครับดีไม่ดีนี่เก่งกว่าเชฟแบงค์อีกนะฮะโอ้จากนั้นครับก็เอาลงหม้อเลยครับโอ้หม้อซึ้งครับมีแผนกโยนของให้ด้วยครับจากนั้นก็นึ่งครับนึ่งจนสุกแล้วครับโอ้โหและนี่แหละครับโอ้นี่ยิ่งกว่าเซเว่นนี่ครับโอ้ยทำกินเองที่บ้านนะครับสบายสบายแล้วครับทำให้ลูกหลานลูกเต้าเล่าเต้าห้วยอะไรกูพูดเป็นเรื่อยนะครับจังหวะนี้นี่แหละครับง่ายๆครับสูตรตามนี้เลยครับจากนั้นก็โรยกระเทียมเจียวนะครับน้ำจิ้มอยากจิ้มอะไรก็จิ้มเลยครับแล้วแต่เลยครับผมโอ้โหดูสิครับมันน่ากินซะเหลือเกินแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือเมนูอะไรนะเมนูอ่าจีบกุ้งหมูเด้งแล้วครับโอ้โหและดูท่าทางเชฟแบงค์สิครับ เหมือนคนเสียเส้นเลยครับเสร็จแล้วครับโอ้โห
อ๋อ กูคือเก่งนะวะ สำหรับมื้อนี้เด้อครับเด้อผู้ใดที่ชื่นชอบการเฮ็ดอาหารเด้อครับเด้อผมมีเกมมาแนะนำครับภาพงามคืออาหารที่ข่อยเฮ็ดเลยที่สำคัญก็คือโบนัสแตกง่ายขนาดตามนี้เลยครับ
วันนี้นะครับมีเกมมาแนะนำนะครับเกมติ่มซำจากค่าย พี จี นะครับโอ้ยภาพนี่สวยมากเลยนะครับเล่นไปนี่หิวไปเลยนะครับโบนัสนี่แจกเยอะมาก free spin เข้าเข้าไม่หมดสามารถกดซื้อตามแถวได้เพิ่มโอกาสเข้า free spin ง่ายๆนะครับไม่ต้องรอนานยิ่งตัววายมาเยอะก็ยิ่งได้เยอะเลยครับหาตังค์ไปกินติ่มซำได้ง่ายๆถ้าใครสนใจอยากเล่นก็แค่ add ไลน์ไปเลยครับ แอดแจ็คพอตแปดร้อยครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ add มาที่แอดแจ็คพอตแปดร้อยครับฝากถอนขั้นต่ำหนึ่งบาทคอย service ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและถ้าใครบอกว่ามาจากเชฟแบงค์จะได้รับส่วนลดจากสามร้อยเหลือเพียงหนึ่งร้อยทันทีแล้วท่านผู้ชม
มาแม่สู้มังหลังนะหอดเวลากินแล้ว
ฟังลงเร็วเร็ว
เฮ้ย ปลาเลี้ยงหมูนะสูนี่โอ้
เร็วกินด้วยครับเชฟมามามา
มามามาโอ้หมอนี่กับมาดุเนาะหมอนี่
ตัวเดียวมันธรรมดาไปอันนี้ไม่ยังเกาะ เมนูซื้อว่า
ฮะเกี่ยว
กุ้ง
เออ
เอ้ากุ้งเฮ้ยมันไม่เกี่ยวแฮ่
ลืมเกี่ยวคอยลืมห้ำ
กุ้งเกี๊ยวห้ำ
อืม ข้าด็อกเตอร์เอาสองตัวอีกแล้วมึง
โอ้แปลกแปลก
อืม
ร้านอ่ะ
คือคือตัวนี้อืม อืม
พี่คำก็ยังเหมือนเดิมโอ้โห
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ยังไม่แห้ง
กูคือเก่งนะวะ
มันอร่อยจริงเชียว
อืม อืม ทำไมด็อกเตอร์
พระเจ้าเห็นเขากิน
กูอยู่แล้ว
อยากเนาะ
เทมึงอะ
อร่อยเกินเลย
กูอยู่แล้ว
สำหรับมือนี้ครับฝากเพลงนะ สำหรับถูกต้อง ช่องทางครับเป็นมือซื้อครับ ตอนนี้ก็ร้านหาแสนหาร้านหาซะ แสนหาแล้ว
อืม
แต่ก็มีเพลงใหม่น้ำแล้วครับ
อืม
น้ำตาเทียมเร็วๆนี้ช่องทางครับเป็นมิวสิกได้บ้างแน่นอน
แล้วเร็วๆนี้เราก็จะมีซีรีส์เก็บ
แม่แม่
ครับ ซีรีส์อะไรเราไม่รู้ครับอืมไม่ให้ตังค์ซื้อเนาะเชฟเนาะ
ผักแน่นอน
ทำรับมือครับผมไม่เป็นไรครับอย่าลืมครับ หากก็ไลค์ก็แชร์ก็ subscribe ก็ติดตามก็กระดิ่งก็มาหัวใจทุกคนเลยทำมือครับบ๊ายบาย
เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยนะข้างหน้าถ้าเธอจะเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ขนาดนี้เธอแอบหนีพระอินทร์มาเกิดใช่ไหมคนดีสารภาพมาเลยเดี๋ยวนี้